ไปเบิ่งกันใกล้ๆครับไม่หยังไม่หยังมานี่ เบิ่ง <laughs> โอ้ย โอ้ยครับขย้อนบนห้องคักแห้งครับเอ้า
มันมันมัน
บ่คักแต่คนเด้อครับมื้อนี้เฮ็ดกะคักครับพี่
พี่
โอ้ยพี่ครับเฮ็ดปานนี้โอ้ โอ้ยพอเรื่อยๆนี่แม่เนาะ
จ้ะ
ครับผม พามาเบิ่งเห็ดกองามๆครับ
อุ้ย ไปเชิงผู้แบบเมื่อยจ้ะพี่น้อง
ครับผม
อ๋อดอกแรกปลาล่างมันสังหอมจ้ะ
ลองดุนลองอุ้ยอุ้ยนี่คือจังได๋
เป็นจุ่ม
เป็นจุ่มบ่เอ้าลุย <laughs>
อุ้ย
นี่แหละครับ ขาดการว่าฝน
อยากพอจังสี่แล้ว
แม่นฝนอาจสิกำลังมาถือเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ก็สิเป็นสีอันนี้ซ้ำซ้ำหนึงเนาะ เอาครับบ่คักแต่คนแล้วล่ะครับมื้อนี้เฮ็ดกะคักคือกันเนาะ
เฮ็ดกระคักแล้ว
เฮ็ดกะคักครับผมเอ้
แดงจึงคืง กลุ่มตำๆอีกสร้างกลุ่มตำๆ
ย โอ้
มานี่จ้ะ
ย งามอยู่เนาะ
จ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีได้เป็นที่สามสิบสิงหาคมหกเจ็ดจ้ะ
ครับผมกับสิ้นเดือนแล้วเนาะ
วันนี้เขามาใส่สาง
มื้อนี้มาภูบ้านคำบากครับผม
มาทดลองเบิ่งจ้ะ
แม่นครับมาซ่อมเมืองเฮ็ดอยู่ผู้สูงผู้ไกลเด้อครับว่าสิมีหยังเฮ็ดหยังเกิดเด้อครับหรือว่าอาจสิบ่มีเลยก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า
จ้ะ
ตอนขึ้นมานี่ก็ส่งสิเงียบๆครับรอมานำทางก็บ่ เห็นเฮ็ดหยังออกครับแต่ว่าก็มาฮอดประมาณกลางๆภูแล้วครับ
บ่มีเนาะ เป็นจังไดผู้
ตอนนี้ภูซุ่มภูเปียกแห้งครับผม
ไปจ้าไปลุ้นน้ำกัน
ก็ แม่นครับก่อนสิไปรับชมก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับร่ำรวยเงินทองครับอย่าเจ็บอย่าไข้และก็อย่าจนครับอยู่นำลูกนำหลานไปดนๆเด้อครับอ่ะไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับผม
ไปจ้ะ
เออครับผมบัดนี้ อีหยังน้อบัดนี้ใส่ว่าบ่มีเห็ดบัดนี้ รอไปรอมาพ่อหยังซะฝน
เฮ็ดตะหลูดิ
เห็ดตา <laughs> แบบใดอีกบัดนี้
แต่ว่าขันซุ่มๆนี่
เอาครับ
เฮ็ดที่นี่นี่เกิดดีนะ แล้วจากมันพีถุงก่อน
นี่ครับ
อืมมีของแสบอีกแล้ว
อืมพอของหวานแล้วครับผม นี่ครับขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมสองชีวิตเฮ็ดเนาะสฝนเนาะ
จ้า
ซอยให้เป็นกำลังใจสฝนกับสร้างกรุงครับ เพราะว่าสิเป็นหนึ่งไหลหนึ่งแซ่ทุกการติดตามครับ สำคัญเบิดเด้อครับผมที่มีส่วนร่วมของพูดคุยกันเนาะสฝนเนาะ
จ้า
ครับ
ลุ้นกันว่าเทิงผู้เทิงซุ่มๆนี่สิพี่
ว่า แม่นครับระยะทางก็สิมาหอดก็ใช้เวลาโดนเติบครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานเริ่มมื้อคืนซะฝน
น้ำ คืนนี้ว่าน้ำซองแห้งนะ พี่
นี่ครับ ตาโลเฮา ดอกก็บ่ทันสมบูรณ์ปานใดบ่ หรือว่าเพิ่นก็บ่ทันใหญ่บ่
เฮาสิเบิ่งหมองเฮาเคยเก็บไปหลายนะ
แม่นครับ
แม่ฝนสิตกเอียวบ่ซ่า
ขึ้นมาผู้ยามได้ครับ ฝนตกสุดเถื่อเนาะ
ผู้นี่ต้นปีเกิดดีคักจ้ะ
ครับ
เห็นมันอยู่ละจ้ากุ้ง
เห็นอยู่
หน่อยนะ
เอาไว้เอาไว้ เป็นตาเดี๋ยวมาอีกบ่ล่ะคันเอาไว้นะ
บ่ได้มาแล้ว
บ่เอาไปเบิ่งทางข้างนำกันไป อู้ยครับ มันเฮ็ดเพาะ
<laughs> ตัวเก็บง่ายแห่งได้สาม
เก็บง่ายแล้วเขาว่าเพิ่นเกิดโดนแล้วนี่ฝนตกลังตกมาถือเพิ่นนี่เมื่อคืนนี่
อืม
นี่ครับ สำหรับผู้เป็นคำบากเด้อครับผมเฮ็ดก็บ่คักครับผม บ่ค่อยอยากแนะนำให้พี่น้องมาเพราะว่าเป็นภูไกลครับถ้าบ่ชินทางก็อาจสิหลงป่าเด้อเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
แต่ได้หลงก็ว่ามันสิลงทางใดล่ะสะฝน
อุ้ยลาว
ลง <laughs> อ้าว
ตัวนี้
ตามเบิ่งสะฝนไปเรื่อยๆครับพี่ พี่พี่ซะพี่ซะพี่
อือ
เอากี่ก้อนนี่เอา
โอ้ ระยะเข้า
นี่ละ
หลายอยู่ตัวล่ะ
เออเก็บไป เก็บสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเฮาเบิ่ง
สวงเฮ็ดงดเนาะ
แม่นครับเฮ็ดงดเฮ็ดทางครับเอาง่ายๆว่าหายากแล้วเนาะ
นี่
ครับ
ตัว เดือนเดือนไหนล่ะจ้ะจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เฮ็ดยังเกิดอยู่
แม่นครับ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็เข้านาเฮ็ดปวกบ่
เฮ็ดปวกจิกเฮ็ดปวกเขาเด้อ
ครับผม ตามรุ่นตามเบิ่งติดตามเบิ่งเนาะว่าแต่ละมื้อสาวฝนสาวสามกุ้งสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่งแหน่เนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้า
บางเทื่อก็ติดภารกิจติดงานสอบรถให้ลูกค้านำเด้อครับ บางเทื่อบางครั้งอาจสิลงคลิป ดึกแหน่เนาะสาวฝนเนาะ หรือว่าอาจสิบ่ได้ลงก็ได้ครับ <laughs> ลางมื้อกัน ใช้เวลาซื้ออะไรซื้อของดนแหน่เนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะสาวฝนพยายามแม่งแบบว่าแต่แวบใดหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งใดคือไปเลยจ้ะ
ครับ แม่นครับ มีบ่
นี่
มีนะพี่มีอยู่ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาโลครับผม
โอ้ยยาเย็น
โอ้ย
นานี่ก็เฮ็ดนี่แหล้วเอกลักษณ์เพิ่น
นี่ครับ ตาโลครับผม ก่อนยังไงเพิ่นมีบ่
หาก่อน เอาเบิด
ครับ เดี๋ยวยังสีเบิ่งเด้จะกระตาหนึ่งเนาะ
อุ้ยถือใจสาวฝนแล้วนี่
ครับ
อุ
เอ้ย
้ยบาน
เก็บภาพบ่ครับผม
ได้แล้วจ้า
ได้แล้วบ่เอาลุย เก็บสาในขออภัยเด้อครับเพราะว่าเฮ็ด ตาโลนี่มีลักษณะลื่นแน่เนาะสฝนเนาะ
จ้ะ มันเป็นไซส์งามมันก็งามเนาะ
แม่น ครับผม เห็ดตาโล
อุ้ย นี่
นี่นี่เอาเนี่ย
เฮ้ย
นี่นี่นี่ละโอ้ยสินะ โอ้ย คนละดอก
นี่
นี่ดิเออนั่นละโอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เนาะ ครับ
สฝนบ่เห็นเนาะ
อืม
ถอยถอยมาอีก โอ้ยข้ามไปอีกดอกตัวซะ
อื ถ้าเพิ่นเกิดแบบแห้งๆเพิ่นสิเป็นจังซี่เนาะสาวฝนเนาะ
เป็นสีแบบเข้มข้นเลยเนาะ
ดอก แม่นดอกบ่ค่อยซ้ำครับบ่ขะบ่ค่อยขาวค่อยใสเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
เต็มที่จ้ะตัวนี้
ตัวนี้ตาตาเหลือกหรือตาโล่
ตาเหลือกจ้ะข้ามตาเหลือก
<laughs> พี่น้องอาจจะสงสัยเด้อครับลักษณะเห็ดตาโล่คันเพิ่นอายุหลายหรือว่าเพิ่นเฒ่าสิเป็นลักษณะแนวใดเอาซะฝน
สร้างคง
นี่ครับเพิ่นครับเพิ่นสิมีอายออกว่าแม่นพ่นควันเลยครับผมนี่ครับลักษณะลักษณะเมือกเพิ่นครับโอ้เอาไม้เบิ่งเอาไม้เบิ่งอีกเทื่อนึงเบิ่ง ปั๊บปั๊บมาครับผม พามาเบิ่งดอกเถานี่ครับคันดอกบ่เถาเรียกว่าดอกเพิ่นพอดีกินครับสิเป็นลักษณะจังซี่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
โอ้ยครับ ครับ ลักษณะเพิ่นนี่คือดอกเถาดอกเพิ่นสิโรยล่าแต่ดอกข้างๆเราได้บ่สาวฝน
ได้
อ่ะลุยเลยเฮา
โอ้ยบ่ได้เพิ่นสิขึ้นแล้ว
นี่ครับ เพิ่นสิขึ้นดอกแล้วมันบ่โอเค
อือ นี่ที่ละ
ไป เบิ่งดอกต่อไปเฮานี่ครับ ย่างไปย่างมาพอแล้วเนาะสาวฝนเนาะ
ได้ทุกซา
อ่ะ ตามเบิ่งตามบุญน้ำกันนี่ครับ ว่าสิมีเห็ดหยังเกิดเนาะครับผมเพราะว่ายางมากก็โดนเตือนแล้วเนาะสาวฝนเนาะ เอ้าพอแล้วครับ หมุนปลาเด้อครับผมอันนี้จังว่าพอ
สิออกแต่เฮ็ดตะดูนี่ว่าซะ
ครับผม <laughs> เนาะตามรุ่นตามหากันเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับผมได้ขึ้นมาแล้วเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
แต่แกขึ้นมาบ่มีก็ยังขึ้นมาอยู่ <laughs> เอาครับหมวกไปทางซ้ายมีบ่สาวฝน แม่นบ่มีหยังแดงๆนั่นอยู่หั่นเห็ดผึ้งบ่ บ่แม่นครับบ่แม่น อู้สองดอกน้ำสาวฝนครับ อ้าวลุยเลยสาวฝนขอไปมุมไกลๆเด้อครับ พอได้บ่
ได้
ดอกหนึง
ใหญ่แห้งตึง
ออกหน่อยแต่ว่าดอกใหญ่บ่
จ้ะ
อยู่เปิดตัวนี้ บางเทื่อบางครั้งก็ขออภัยหลายๆเด้อครับทุกๆคอมเมนต์บางเทื่อบางครั้งอาจบ่ได้ตอบเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ครับอย่าเครียดอย่าว่าอย่าโกรธให้กันเด้อครับผม
แต่พอมีเวลาก็ไปไล่ตอบอยู่จ้ะ
ครับผมบางทีภารกิจก็งานหลายเนาะสาวฝนเนาะ
อืมจ้ะ
บางเทื่อก็คือหาคอนเทนต์หรือว่าสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
พี่
ครับก็บางเทื่อบางครั้งก็อาจสิบ่ได้ตอบ <laughs> ดอกหนึงเนาะ
หิวกันเลย
เฮ้ย เอา
ไปอีก
อันนี้เอาลุย โอ้
นี่หน่อยนี่เนี่ยเขาจะออกไหมปะ
บ่ฮู้แล้วล่ะ ตามเบิ่งตาโลบัดนี้เอาเบิ่ง ก่อนสิใส่งามๆเริ่มใหญ่แล้วบ่สะฝนเนี่ย
ตัวนี้คนอยู่ในป่าก็เลยว่า
บ่ เก็บไปเก็บมาขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ข้างๆแม่นบ่
แม่
ไปเอาใบใหม่ออกหน่อยเด้อบังหูบังตาเด้อ ลุยเลย เอาได้บ่ข้างๆนี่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 เปิดขึ้นเบิ่งน่ะเปิดขึ้นเปิดขึ้นเปิดเปิดเปิด้
อุ ย
อุ้ยนี่คือจังได๋
เป็นจุ่ม
เป็นจุ่มบ่อ้าวลุย
อุ้ย
นี่แหละครับ ขาดการว่าฝน
อยากพอจังสี่แล้ว
แม่นฝนอาจสิกำลังมาถือเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ก็สิเป็นสีอันนี้ซ้ำซ้ำหนึ่งเนาะ บ่ค่อยใสปานใดเนาะ
แม่น
น้อยหลายแฮงเนาะ
เกิดมาอีกดิพี่จ้ะเอ็มอยู่
อืมครับ ทางหน้าเฮาก็มีเด้
ขึ้นไปข้างเทิง
นี่มาเดี๋ยวขอไปนะ เห็ดตาโลใส่
จะเห็นว่านี่
ใส่เอา
นี่
ก่อนใส่ก่อนงามอยู่เนาะ นี่ครับ บางทีอาจไปสาเนี่ยเด้อครับหกแห่ง โอ้ย โอ้ยนำสะพนไปเบิ่งเลยครับ
โอ้ย
ดอกจะใสงามๆเลยครับ มีปะ
นี่จ้ะพี่
หนึ่งดอก
ดอกใหญ่แห้งสมบูรณ์
ครับขึ้นดอกแล้วครับผม
จังสี่ก็เอาได้อยู่จ้ะ
แต่ว่าหัวเพิ่นกินบ่ได้บ่กินได้บ่
หัวเพิ่นก็กินได้อยู่แต่ผู้มัก
เอ้ ยผลควันออกมาเลย ลักษณะพิเศษเลยบ่ คันเพิ่นได้เท่าแล้วเนาะ
คือ
ปวดปวดโอ้ยเนาะ
อันนี้ก็
มา เบิ่งน้ำสะฝนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวได้สะฝนบังแห้งด้วยนี่ สำหรับเห็ดตาโลนะครับผม มีอีกบ่
นี่ค่ะ
โอ้ตาเหลือกบ่บัดนี้
ใหญ่โห
ใหญ่แห้งครับผม โอ้ย สามดอกเต็มกำมือเลยเนาะ ขันใหญ่แนวนี้เนาะทุกคนเนาะ
แม่น โอ้ย
โอ้ย สุดยอดเลยครับผมโอ้ เอาบ่แนวนี้
เอา
เอากระลุย ผลควันผลควันผลควัน
ใคร
พวน <laughs> เอาครับผมมาหอดจอดถึงแล้วครับ
อหย่างละสั่ง
สิพามาเบิ่งความสวยความงามของเห็ดอีกชนิดหนึ่งเด้อครับแต่ผมบ่รู้ว่าเห็ดชนิดนี้คือ
เห็ดอีหยัง
เห็ดอีหยังครับเขาเอิ้นเห็ดหยัง
พี่พี่สร้างพี่พี่จะงาม
ผู้ใดฮู้ก็ซอยคอมเมนต์ซอยบอกกันเด้อครับ
พี่พี่พี่เบิ่งพี่
ซอยคอมเมนต์ซอยมา คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันเนาะสุฝนเนาะ
เจ้าเพิ่นว่าเป็นตากินได้
นี่ครับ
เพิ่นหอมคือเห็ดบานคำว่าเป็นหมูใหญ่แห้งน้ำปลาน่ะมีเบิดจ้ะพุ่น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 
พี่ครับ นี่ครับข้างๆครับ
แบบใหญ่นะสังเนาะพุ่น
นี่ครับ
หลายแห้ง
ซอยคอมเมนต์มาบอกมาพูดมาคุยกันเด้อครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะสักฝนเนาะ
จ้ะหาผู้ใดหูก็บอกสักคนเลยเด้อจ้ะเพื่อไหนสิเก็บมาสังเนาะ
พี่ครับ นี่ครับ
ตาแสบแห้ง
บกล้านำเสนอพี่น้องเฮาเนาะ
จ้า
เพราะว่าเห็ดบางชนิดบางพื้นที่ก็อาจสิบ่เคยกินหรือว่าอาจสิเคยกินในเนาะสักฝนเนาะ
อุ้ยสร้างจริง
เป็นหยังบัดนี่
แม่นเบิดเบิ่ง
โอ้ยครับ
หักหู แล้วก็เบิ่งขออนุญาตด้วยจ้ะ
เอาครับผม ลงมาจากภูแล้วเด้อครับผม พามาเบิ่งเห็ดกองงามๆครับ
ไปเทิงผู้แบบเมื่อยจ้ะพี่น้อง
ครับผม
อ๋อดอกแรกปลาลางมันสังหอมจ้ะ
ลองดุนลองมือน้ำกันครับปลาลางสิเป็นจังไดครับบรรยากาศปลาลางเฮ้ยบาดนี้เช้าฝนควกไวๆแล้วครับเอาครับก็ตามหลุนเบิงสร้างกลุ่มก็เช้าฝนสิพอยังแหน่เฮ็ดหยังอยู่ป่าลาง แต่ว่าเพิ่นพอแล้วครับนี่
ตาม ตามหาเห็ดค่ะแห่งตัวนี้
แม่นครับหรือว่าอาจสิบ่พอก็เป็นไปได้เนาะ
ตัวนี้เป็นเห็ดเห็ดยังก็
เฮ็ดแดงหนาบ่
เห็ดแดงขายาวสีชมพูจ้ะ
แดงขายาว นี่ครับหลุนน้ำกันไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้พอแล้วครับเท้าดินสองดอกเล่มไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ลงมาจากผู้ไปจะได้สะฝนแค่นี้อยู่บ่
อืม เมื่อยแห้ง
เมื่อย <laughs> จอครับผมสำหรับการตามหาเห็ดปลาลางบันสังหอมเห็ดก็ออกบางโฮมบางโซนครับบ่ได้ออกทั่วไปเนาะสะฝนเนาะแต่ว่าขันผู้ใดมาสวยก็สิอาจบ่ได้เลยเนาะสะฝนเนาะ
อืม
เพราะเห็ดออกหน่อยเด้อครับ
บ่ได้
ผมกับสะฝนก็ย่างกันมาเรื่อยๆพอแล้วบ่สะฝน
พ่อ
โอ้ดอกเดียวกลางป่าเฮ็ดจังได๋เฮ็ดหยัง
ของเขาน้อย
โอ้มื้อนี้สิได้เฮ็ดแกงบ่เนาะครับหรือว่าสิได้เฮ็ดเฮ็ดแต่ของหวานเนาะนี่ครับเอากระตามาเบิ่ง <laughs> นี่ครับลงมากำลังใหญ่ซำนี้ครับนับดอกได้แล้วเนาะเฮ็ดเนาะ
จ้ะ
ครับผมอ่ะตามรุ่นกันต่อครับผมเออครับบัดนี้เป็นจังได๋ล่ะสะฝน
พ่อแล้วจ้า
เบ้ยพอได้รุ่นแล้วเด้อครับไปรุ่นน้ำเพิ่นครับบัดนี้เฮ็ดหยังล่ะนี่
นี่จ้ะเห็ดเห็ดแดงขายาวหรือเห็ดกอเหลืองนะ
แกงนิ่มแกงหวานได้ครับนี่
แม่นจ้ะลวก
อุ้ยครับบัดนี้พออีกแล้วเนาะสะฝนเนาะ
โอ้ย
อุ้ยพอเรื่อยๆนี่แม่เนาะ
จ้ะอืมเห็ดกอใหญ่
อืมครับเปลี่ยนไม้เปลี่ยนพิกัดอีกแล้วเด้อครับผมไปสะฝนไปเป็นอีกดอกหนึงครับ
เอามาค่ะ
จาก ผู้บันคำบากลงมาปลาลางสางหอมแล้วตอนนี้มาอยู่ไม้ได้สะฝนบัน
น้องเมกจ้ะได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกนะ
มาอยู่ แม่นครับก็จะได้ยินข่าวก็ดิ่งมาเลยครับผมแต่ว่าตามหาผลที่เคยเก็บบ่ทันพออยู่เด้อครับ
บ่ออกเนาะ
อุ้ยพอจะเฮ็ดกอบัดนี้เนาะ
เห็ดยังก็เอา
ส่งสิมาแล้วเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
คักอยู่ดอกเนาะมื้อนี้เนาะเจ้าเนาะ
โอ้คักแล้วหลายไม้นะ
ครับสามไม้ <laughs> พี่ครับจอดเฮ็ดสามไม้เอาตามเบิ่งตามลุ้นน้ำกันอีกครับครับเสียงดังอีกแล้วครับผมเป็นหยังอีกบัดนี้โอ้คักแล้วครับผมเอาไปเบิ่งกันใกล้ๆครับเป็นหยังเป็นหยังวะนี่เบิ่ง <laughs> โอ้ยโอ้ยครับขย้อนบนห้องคักแห้งครับเอ้า
มันมันมัน
บ่คักแต่คนเด้อครับมื้อนี้เฮ็ดกะคักครับพี่
สิ
โอ้ยพี่ครับเฮ็ดบัดนี้โอ้แงกมาทางซ้ายอีก
โอ้โห้
โอ ยเด้อเอาครับเอาครับบ่คักแต่คนแล้วล่ะครับมื้อนี้เฮ็ดกะคักคือกันเนาะ
เฮ็ดกระคักแล้ว
เฮ็ดกะคักครับผมเอ้
แดงจึงคืง กลุ่มต่ำๆอีกสร้างกลุ่มต่ำๆ
ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
พี่น้องพี่น้อง
อื มออกมาออกมาออกมา
เอ้ย
โอ้ยสุดยอดแห่งครับอืม
มานี่เอาไปกัน
นี่นี่ครับฝนนี่ โอ้ยพี่น้อง โอ้
มาเลยจ้ะ
ย งามอยู่เนาะ
จ้า
อุ้ยงามอยู่เนาะสฝนเนาะ
จ้า
เอาครับแม่นหยังสฝนบัดนี้
ก็จ้า
โอ้ยย่างมาอีกบ่ไก่บ่ไก่ครับพออีกแล้วครับโอ้ยคือจุนพูนเถอะละสฝน
โอ้ยใหญ่แฮง
ใหญ่บ่เอาไม่เอาเอางาใหม่ออกบ่เอางาใหม่ออก เอ้ย
ยอดแห้ง
ปวดผู้เนาะ
จ้า
แต่ละดอกแกงหวานแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
หวานแท้จ้า
ขาวแท้เนาะ
เขาเป็นใครจะเบิ่งก่อน เฮ้ย ก็ใหญ่
อ้าวครับ
ตามพี่ปวกบ่พอเลยจ้ะ
พออีกแล้วเด้อครับผมเฮ็ดกอบัน
มาพี่พี่พูด
อุ้ย ทางหน้าก็มีอีกครับบานนี่เอาเบิ้งสาวฝน
ตามให้กอจ้ะ
ครับงามๆเลยครับผม
เอ
ลุย้
ย
ขาขึ้นใหญ่เลย
จ้ะ แดงหน่อยจ้ะ มีท่านขึ้นสีจ้ะ อีก หนึ่งดอก เห็ดผึ้งข้าว โอ้จุ่มแบบสวยจ้ะ จ้าสาวฝนพาผีพาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดมื้อนี้จ้ะพี่น้องกับบรรยากาศงามๆทงไห้ทงหน้าเนาะสร้างเนาะ
แม่นครับบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าไก่ผู้เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ครับหลังจากที่ตามหากันมื้อนี้ก็ประมาณสิตะเวนคอยแล้ว
สามไม้มาตามหาเห็ดปวกจนอู้พี่น้องอู้
แม่นครับ ตามหากันแต่เช้าจนสิฮอดหาโมงแลงแล้วเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งยอดใดยอดหมานครับ
แต่เฮากับมันเห็ดกอใหญ่กับเห็ดตาโหลเนาะ
เป็นเห็ดตาโลเด้อครับ สำหรับเห็ดในมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมเห็ดก็ออกเป็นบางส่วนบางหม่อมเด้อครับ
แม่นจ้ะ
สำหรับพี่น้องผู้ใดสิอยากมาเก็บก็ใจเย็นๆเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเกิดบ่ฮู้ไม้ฮู้หยังก็สิอาจบ่ได้เลยเนาะสาวฝนเนาะ
แม่น
ครับผมก็บ่มีหยังหลายครับผม ผมกับสาวฝนในมื้อนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยให้เป็นกำลังใจ สาวฝนกับสางกุ้งเนี่ยเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ